การบรรยายธรรมะ จากหลวงพ่อโลกอุดรก็จบลง มีใครสงสัย ในธรรมะบรรยาย ก็ให้ถาม หมายถึงการถามนี่ไม่ได้เอาความรู้ที่เราไปเรียนมาจากตำรับตำรามาถามเอาชนะกัน หมายถึงว่าเราลองทำ ลองปฏิบัติไปแล้ว ถามถึงสภาวะธรรมที่ตัวเองปฏิบัติมา มันเป็นยังไงมันถูกมันผิดยังไง จะได้ให้ท่านตอบได้ให้ท่านแก้ไขให้ หรือยังสงสัยใน การปฏิบัติ เราปฏิบัติมานานแล้วกิเลสมันไม่ลดสักที ช่วยชี้แนะแนวทางใหม่ให้ จะได้แก้ไขทำให้ถูก เพราะเวลาเรามันก็เหลือน้อย มีไหมเนี่ย
พอสมงมาว่า
ชั่วโมง
ฮะ
ชั่วโมงกว่า
บ่สมงเยอะกว่าสมงเท่าไหร่ คือจะสมง
วันนี้วันใหม่ๆนี่ก็คงยังไม่มีอะไรท่านก็บอกว่าให้ฟังไปเรื่อยๆ ฟังไปจนถึงเบื้องปลาย ค่อยปฏิบัติไป
ผู้ใดมีแนวถามก็ถามในสภาวะปฏิบัติของตน นั่นแหละเฮาสิสามารถข้ามได้บ่ คันเฮาสามบ่สามารถข้ามชาตินี้ได้ว่าติ อย่างหลวงพ่อเทศนั่นล่ะ จะขอพึ่งพุทธคำสอนเพียงชาตินี้เป็นชาติเดียว จะไม่ขอต่อภพต่อชาติอีกแล้ว หลวงพ่อบ่ได้ปรารถนาพุทธภูมิ ปรารถนาอยากพ้นทุกข์ เอาศาสตร์เดียว คือว่าขันหลวงพ่อสิปรารถนาพุทธภูมิ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของหลวงพ่อเด้ คล้ายๆนี่ว่า สิเอาตัวของหลวงพ่อนี่ไปเทียบสัพพัญญู ผู้พ้นมีบุญหนักสักใหญ่ หลวงพ่อขอแขนขอแขนขอหอย ในสัจธรรมของเพิ่น ก่อนบวชสามปีหลวงพ่อได้อธิษฐานทุกมื้อทุกมื้อ น้ำตาก็ไหลลิ่น ขอบทุกข์ขอบยาก เฮ็ดที่ยังก็บ่สมหวัง อันบ่อึดบ่อยากดอกซ้ำสิกินนั่นวันดอก แต่มันโอ้ยมันถูกหลายเดือนญาธรรมเว้ย เอาผู้เป็นภิกษุสามเณรก็ได้คันสุขาลาเพศ ฉะนั้นการเป็นสัพพัญญูเพิ่นว่า ผู้ได้ลูกได้เมียได้จึงเป็นได้พระพุทธเจ้าบ่ได้เป็นผู้ผู้บ่ได้เป็นบ่ได้ที่หลวงพ่อก็ผ่านครอบครัวมา ก็คิดดิ ลูกสี่คนคันแม่มันตายไปนี่แล้วกูตายก็คักหาเลี้ยงบ่ได้ มันหลายโพดเออนี่แหละเพิ่นวัฏฏะมันวน มันวนวนทุกข์ไปเรื่อย ไปหาหลานผุนไปหาเหลนหาหลอนไปเรื่อยๆอยากมีที่ดินหลายๆอยากมีบ้านหลายๆอยากมีซองหลายๆ ให้ลูกให้หลานต่อไปบ่มีที่สิ้นสุด เรียกว่าติดคุกติดตารางไปในตัว นั่นมันเป็นอันสันจึงว่าเข็ดว่าหลาบมัน พอเข็ดแล้วทุกศาสตร์นี่บ่เอา บ่ก่อมันอีกบ่เอามันบานเนี่ย เลิกมันแล้ว เลิกในการใน ที่ว่าแสวงหาทุกข์ ตั้งแต่ทุกข์เฉพาะประคองสังขารขันธ์อันเก่าๆอยู่เดี๋ยวมันก็พอแห้งแล้ว ตัวสิเปรียบผู้อื่นมาทุกข์ตืมมันก็โหย เอาวิธีกรรมฐานนั่นแบบหลวงพ่อไปใส่หลวงพ่อยิบเอาโลเด ท่านใดก็เอาโลดก็ยังว่า ครั้งหนึ่งหลวงพ่อก็เคยเทศอยู่ตัวอยู่นี่ เขาตายอยู่เมืองจันทบุรี เดินธุดงค์กลับไปใหม่ ก็ออกกลอุบายแล้วโยมโยมว่ะโยม เดี๋ยวหลวงพ่อจะทำพิธี ทำพิธีไอ้ เรียกว่าปัดลังฟานให้ว่างั้น เรียกว่าจะกันให้ ไม่ผีตายโหงมันไปรบกวนมันตายโหงผูกข้อตาย เขาก็เฮ็ดผ่ากั้นอย่างดีแล้วหลวงพ่อเขาไปผู้เดียวเป็นผู้ชายได้ หลวงพ่อก็สมมุติถาม แก้ผ้าแก้พรออกเบิดมองใดมึงได้ทุกข์ มองใดมึงได้สุขตั้งแต่เป็นคนมามึงไหนเนื้อหนังมองใดเดียวเนี่ย กูเนี่ยมันคือทุกข์หลายแท้หลวงพ่อนอบมาใส่กินใส่ใจนอบมาใส่เจ้าของ ว่าย่านหัวมันละผีในบันดอก เนี่ยเฮ็ดถึงขนาดนั้นถามมันเบิ่งสมมุติถาม มันได้สุขมองใด เฮาถามเอา เฮาจะเกิดสังเวชสลดใจปู่ย่าตายายของเฮาก็บ่มี ตายไป ตายไปไม่ออกเลย เห็นหน้ากันจังว่ายั่งนี่หลวงพ่อมาเยี่ยมมายาม เป็นพี่น้องกันเป็นญาติกันโดยธรรมเป็นธรรมทายาท ให้เบิ่ง <coughs> นี่หลวงพ่อก็ป่วยก็ซอกก็แสเรื่อยมันก็สาหัวมัน อือใครเนี่ยก็มามือมือนี่ก็วิ่นมองไปจักหน่อย ตอกกาแฟเข้าไปก็ไปที่สั้นๆมันหลงก่อนเทศนอกขึ้นมาอยู่ เออมันก็หลงได้กันเลยคือว่า คือว่ายาบังคับ ธรรมดา สมัยหลวงพ่อปฏิบัติธรรมอยู่นั่นสิกินยาอีหยังก็บ่ได้ได้ บ่รู้จัก บ่รู้จักว่าเจ้าของเป็นหยัง แต่รับประกันได้อยู่ว่าบ่ได้เป็นโรคประสาท บ่ได้เป็นโรคหัวใจ รับประกันได้หมื่นเปอร์เซ็นต์ ยานอนหลับนี่ตอกเข้าไปโลดเม็ดหนึ่งปัญญาเจ้าทั้งหลายหลับผิวไปเลยอย่างเก่งสองตอนแหละ หลวงพ่อนี่ตักเข้าไปเสียหาเม็ดเสย หอดแก้งมาก็บ่หลับห่วย มันเป็นจะได้หนอเนี่ยวะ นั่นล่ะความบ่ฮู้ เพิ่นเรียกว่าขามนิวรณ์ธรรมตัวถินมิทธะ มันขามไปในตัว โดยบ่ฮู้สึกเลย นี่ก็ขอให้จำไว้ฉะนั้นจังว่า ผู้ที่ปฏิบัติธรรมพ้นไปต้องเอาข้ามนิวรณ์ธรรมหมดเลย นิวรณ์ธรรมมีอย่างแน่แล้วก็มีกามฉันทะ เออขอขึ้นต้นมีพยาบาท ถินมิทะอุทธัจจะ วิจิกิจฉามันข้ามไป มันข้ามไปในตัวดอกหลวงพ่อเลยบ่ได้สนใจว่าตอนใดเป็นอย่างดอกนำไปแต่พื้นแต่พื้น การปฏิบัติจังว่าการเผยแผ่ธรรมของหลวงพ่อ มันบ่คือสำนักอื่น แล้วก็บ่คืออาจารย์อื่นๆคนยังว่าเฮ็ดน้ำยากหลวงพ่อก็ยังว่าสมัยยุคมันบอดบอดเฮ็ดน้ำยาก มันสิยากไปใส่อาจารย์ชาวลิตเพิ่นว่าโอ้ยหลวงพ่อก็เทศน์เป็นตาย้านเว้ยบ่ว่ามันไผสิเฮ็ดน้ำเอ้ยก็สร้างเขาเจ้าหลวงพ่อว่า คันผู้มีบารมีแล้วบ่ว่าแต่ซ้ำนี่ โลกทั้งโลกเพิ่นก็สิกล คันว่าแต่บอกหม่อง คันมันจังหลวงพ่อว่าติทุกปานใดก็สิเอา ว่าแต่บอกหม่อง เนี่ยมีแต่ถ่ายญาณไว้เนาะแม่นบ่ญาณมหาเสือ มีแต่ถ่ายญาณคันบอกแล้วญาณโอ้ยบ่กล้าเฮ็ดญาณเป็นบ้าเพิ่นว่า โอ้ยมันบ่มีดอกเป็นบ้าสิเป็นบ้าจังได๋คันบ่มีกามพันธ์ คันเฮาบ่อย เป็นบ้าเป็นพวงมาแต่เก่ามันบ่เป็นอย่าไปย้าน หลวงพ่อไปปฏิบัติธรรมอยู่ผู้เดียวก็เป็นเป็นบ้าแล้ว บ่เป็นโดยมากคนไปติดนิมิตใด ไปติดนิมิต นิมิตนั่นนิมิตนี่บ่เกี่ยวกับนิมิตดอกผู้มีอินทรีย์แก่กล้าบ่เกี่ยว นิมิตก็คืออารมณ์นั่นล่ะ ไปเกี่ยวอีหยังมัน นี่แนวถามบ่ โดยมากก็ ไปนั่งน้ำถ้ำน้ำเหวก็ มันก็ชอบเป็นไอ้ จิตใจเพิ่นว่ามัน อาวรณ์ว่าคืออิหยัง ก็ชอบฝันเห็นภูตผีปีศาจดิ เขาก็จะไปเกี่ยวจะไปย่านขึ้นว่าปลงซะ ยังไง หลวงพ่อว่านิท่านไอ้บ่โนนิท่านว่าเรื่องจริงหลวงพ่อพรนั่นแหละ เพิ่นเป็นนักกรรมฐานมาเทศท่อนวัดหลวงพ่อนั่นแหละเพิ่นก็เป็น สมัยก่อนพุ่นเด้สมัยป่าดงพงพี่ เพิ่นก็ไปนั่งกรรมฐานอยู่หัวสนามมันเป็นป่าหกเด้ พี่ภาษามืดตึ๊บย่ามเสือออกออก จากผู้พ่านไปหากินท่านได้บาด ไปทางอย่างดีก็นั่งพุทโธพุทโธหลานชายมันก็ไปกวน กวดเอาเสียมไปเฮ็ดคือเสือเนี่ยยกใบตาลขึ้นเคาะ หลวงพ่อพรมันก็ได้พุทโธพุทโธเพิ่นเห็นมันเดินหงายสลัวเนี่ยโธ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 บาทเดียวรถเสือตัวแล้วก็โดดทอดวัดมับ ลืมหมดบาททอดกดนั่นน่ะ เนี่ยมือเสาหลานไส้จังออกมาส่ง บาทก็กด อือ หมาสีแมวมึงนี่บอกคนว่า หลวงพ่อก่อน เอาก็คือว่า ผมก็ฟังเบิ่งหลวงพ่ออยู่ว่ามอบกายถวายชีวิตว่า หลานชายว่า หมาสีแมวมึงกูบ่ได้มอบให้เสือได้คนว่า กูมอบให้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผู้ใดคนว่ากูบ่ได้มอบให้เสือได้คนมอบกายชีวิตก็ได้ โอ้แบบนั้น นี่นี่นะเพิ่นว่ากรรมฐานกรรมแถบกรรมฐานเนี่ยแตกปานเสือถึกปืนว่าโอ้อยู่คนเนาะ เออมันเพิ่นว่ามันแก่ได้หลวงพ่อพรก็ได้กูบ่ได้มอบให้เสือได้หรอก กูมอบให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เดี๋ยว โอ้แน่นอนก็มีเนาะ อืม คนย่านนี่ไม่ออกนี่ละย่านสมัยหลวงพ่อเจ้าจันทบุรีก็ร้องดิ มีแต่แนวร้องว่ะคันจะเอาอีนี้มีแนวร้องโลด มือนั่นก็เสือลงมาแล้วโอ้ยจันทบุรีมองว่านี่ ว่าสั่นหลวงพ่อไปอยู่แล้ว สำนักสงฆ์หม่องหลวงพ่อสร้างไว้มีตึกกรรมฐานหกหลัง ศาลาก็มี กุฏิเจ้าว่าก็มีเพียบพร้อม สร้างด้วยมือของหลวงพ่อเองแต่หลวงพ่อคิดว่าผู้ที่ไปอาศัยหลวงพ่อแล้วมันสิตาย โอ้คักโหลดมันโลกมันละเลียมันหลายแรง โลกปืนโป่งก็หลายเมืองจันทบุรีเทือกเขาซอยดาว มือนึงไอ้ โยมก็บอกหลวงพ่อหลวงพ่อว่าซั่น คนทั้งเฮาได้ไปอยู่ผู้หลายเสือมาว่าซั่น เว้ย เสือใหญ่บ่รู้บักใหญ่แล้วเสือหลายผาดก่อนโอ้มีเสือมีสร้างนี่ เขาไอ้ดาวเขาซอยดาว เออในใจเสือก็เลยพอสู่ได้ไต่ไฟแต่มันหยันไฟดอกคือว่า มีอย่างอีกเนี่ยแล้ววะ หมีก็มีว่าซั่นโห ตัวซ้ำใดซ้ำถังแดง โอ้คือหยันแต่หมีมันบ่หยันไฟนี่มันสิลุยเข้าไป ก็บ่ลงมาแล้วว่าอยู่เชิงถ้ำทั้งทั้งถ้ำเอาตายก็ตายคันมาคันมาอีหลีก็จักสิจังไดแล้ววะ ตอนนั้นนี่ก็เฮาก็จะเสี่ยงเอาเสี่ยงบารมีเฮา เสี่ยงไป หลวงพ่อสมบุกสมบัติมากก็บ่เป็นอวดอ้างคือว่าเว้าเป็นประวัติการสิจารึกไว้เป็นไหนหนังสือว่ามันหลายอยู่ หลายหม่อง เอาชีวิตรอดได้นี่กับผู้บ่เคยเดินธุดงค์ อาจารย์มหาเสือมันเคยเดินหลวงพ่อเอาผู้เดียวแล้วโอ้ยได้กุศลตัวเดินธุดงค์ สิออกเดินมือที่แรกก็ติดเงินไปหกร้อยแล้วอยู่กระเป๋าเนี่ยห่วย หิวข้าวแล้วเว้ย กินข้าวสองเทื่อเคยกินไปกินเทื่อเดียวกูก็ตายซะละบาดนี่วะ ฮอดไสก็จะซื้อน้ำอ้อยซื้อนมส้มกิน กับแต่ละปาดบาทเนี่ย โลดบ่หิวพ่อหน่อย มือนึงเทื่อนึงบิณฑบาตบ่ได้สองมือก็บ่หิวนี่คือว่าพระธรรมเพิ่นคุ้มกัน เพิ่นคุ้มกันเฮ็ดไปเบิดพวกท่านทั้งหลายเฮ็ดเอา จนนบหาคุณพ่อคุณแม่ โยมแม่ของอาตมาเพิ่นตายแต่อายุของหลวงพ่อเนี่ยสิบสามปี นบหาเอา กุศลผลบุญอะไรเฮานบหาเอามันบ่ถิ่มดอกเฮามีกุศลบารมี เฮาสร้างไว้แต่ศาสตร์นี่ล่ะบ่เพิ่นบ่ถิ่ม เพิ่นบ่ไปใส่กุศลบารมีตัวนี้เพิ่นเพิ่นบ่ถิ่ม บ่เกี่ยวกันกับว่าคนศาสตร์ศาสนาใดว่าแต่เฮ็ดถูกต้อง อย่าสิเฮ็ดคือศาสนาทิเบตดอกที่ว่าฟังศาสนาทิเบตหมู่ต่อไป ศาสนาพุทธก็ว่ากันเด้ ฉะนั้นจึงบุญหลายสายยาว พวกหมู่เฮา เว้าคักๆโลดเว้าหลอนๆแล้วแต่สิสั่งหลวงพ่อ เฮาเว้าคนกกเนาะ ผู้ใดได้บวชฝ่ายมหานิกายนี่เป็นบุญเลิศเลิศอันประเสริฐฝ่าแล้ว ทั้งนี้และทั้งนั้นหลวงพ่อก็บ่ได้ย่องว่าสิดีบ่สู้องค์ คันลองหมู่อัญญาธรรมเอ้ยไปบวชธรรมยุตมึงล่ะเอาล่ะ สิฝากกฎเกณฑ์บัญญัติเขาบ่ได้เด้ เขาพาเฮ็ดซ้ำใดก็ต้องเฮ็ดซ้ำนั่นไปเกินครูบาอาจารย์บ่ได้ ว่าหันถึกถึงสิบพรรษานี่คือนั่งธรรมาสน์บ่ได้เด้ เขาว่าพระพุทธกับพุทธเขาว่าโทกับโทบุตรกับบุตรโดกับโดนำกันเด้ เรียกว่าเกินครูบาอาจารย์บ่ได้เอาซ้ำนั่นจังได เรียกว่าสิบแสวงหาโมกขธรรมเกินครูบาอาจารย์บ่ได้ฝ่ายเขา นี่มันเป็นอันสัตว์ สิบอกความจริงให้ฟังฉะนั้นหลวงพ่อจึงแสวงหาโอ สิไปอยู่องค์เดียวนั่นเว้ยเขาบ่รับรอง เขาบ่ส่งเสริมซ้ำนั่นมันเป็นอันสัตว์แล้วว่ากฎเขามีกฎต่างหากเขาตั้งกฎขึ้นมาใหม่ของเขา เป็นกฎบัญญัติอันตายตัวของเขาเองหมู่เฮาบ่มีโอกาสฮู้ดอก ฉะนั้นฝ่ายมหานิกายเฮาโอ้ดีด้วย มันได้ทำกรรมฐานแล้วเปิดเขาป้าไปปฏิบัติอยู่ผู้เดียวผมก็ได้ บ่ได้ยากบ่ได้สอบ บ่ได้วนหัวใจยาก วัดก็หลายฝ่ายมหานิกายนี่ วัดก็หลายวัดห่างก็หลาย เฮาบ่ได้เกี่ยวกับว่าไอ้ ครูบาอาจารย์เพิ่นสิตีจังซั่นเฮาบ่ได้เกี่ยวฉะนั้นผู้ใดมี หยังก็ถามมันก็เวลาก็เลื่อนเลยไปสามโมง สามทุ่มสิบห้านาทีแล้ว อาจารย์มหาเสือมีหยังก็บอกสู่ญาติโยมเขาฟังก็ได้ ความรู้สึกไปจังไดมื้อที่แรก นี่มันก็ไกล หลวงพ่อก็สิถามความรู้สึกของแต่ละคน ฝ่ายภิกษุสามเณร